ครับมาดูสมเด็จวัดระฆัง นะครับ พิมพ์ใหญ่ แล้วองค์นี้พิเศษตรงที่ว่า วันนี้ครับ มีหน้ามีตาให้เห็นด้วยครับ สังเกตดีเห็นไหมครับ มีตา มีจมูก มีปาก เป็นพิมพ์ที่ตั้งใจทำเป็นพิเศษครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ ก็เพิ่มเติมคือทำให้มีหน้าตาเพื่อถวายขุนนางชั้นผู้ใหญ่และข้าราชการระดับสูงนะครับ จะจะมีจำนวน ไม่มากนะครับ หูออกมีหูด้านมีหูข้างเดียวนะครับ เป็นพิมพ์หูข้างเดียวชัดเจนสวยงาม แล้วเส้นสังคา ลงมาที่หน้าอกนี้ก็จะคมชัดนะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ จะมี ลักษณะการห่มจีวรเฉียงขึ้นไปให้เห็นชัดเจนด้วยนะครับ เข่าด้านซ้ายจะสูงเนินเลยนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งตามตำราเลยนะครับ นะมุมนี้ก็จะมีเส้น นะ เป็นลักษณะของพิมพ์ เหมือนเสียดมนะครับ จะมีมุมนี้จะเห็นเป็น เป็นเส้นขึ้นมาเล็กๆนะครับ แล้วก็ฐาน ตัวฐานนะครับ ฐานคมขวาน นะครับ ก็จะชัดเจน ตัวนี้จะเป็นร่องลึกครับนะครับ ระหว่างร่องนี้เป็นจะเป็นร่องลึกเท่ากับผนังของพื้นนี่เลย นะครับ ส่วนฐาน ฐานหมอนข้างล่างนะครับ จะมีรางน้ำนะครับ จะมีรางน้ำ นะครับ ดอกขยายดูเนื้อดูนะครับ ภาพแบบนี้มี มหาเศรษฐีหลายๆคนใช้อยู่นะครับ ซึ่งจะมีน้อยนะครับ ที่ถ้าเราติดตามใน YouTube นะครับ จะเจอ นักการเมืองหรือเศรษฐีหลายท่านที่ใช้ แล้วก็ค่อนข้างสะสมเฉพาะพิมพ์ที่มีหน้ามีตา เพราะถือว่าเป็นการหายาก แล้วพระองค์นี้ไม่ผ่านการใช้นะครับ นะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ ก็จะมี นะครับ แคนไซต์บางๆนะครับ เหมือนคราบแป้งอย่างนี้ครับ แต่ไม่ใช่แป้งนะครับนะจะเป็นการขับออกออกมาของ ปฏิกิริยาของความเก่านะครับ แล้วก็เม็ดขาวๆที่เห็นนะครับ เป็นรูหนอนด้นด้วย แล้วก็จะมีเม็ดของ ผงอิทิเจตีนิสิงเหนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นว่านต่างๆนะครับ องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์แบบ ลองลองหาดูครับ ค่อนค่อนข้างหายากนะครับ ดูด้านหลังนิดนึงครับ ผิวจะเป็นผิวมะกอกสุกครับ เนื้อมะกอกสุก ซึ่งในเนื้อมะกอกสุกก็จะแยกย่อยลงไปประมาณ สี่ห้า เนื้อนะครับ มีเข้มจางนะครับ อม เทาๆออกไปก็มีนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของซึ่ง สิบสาม เนื้อจะแยกย่อยออกไปอีกนะครับ แต่ละเนื้อ ฉะนั้นคนที่ศึกษาพระสมเด็จนะครับ ก็ ต้องเปิดใจศึกษาดูให้หลายๆเนื้อนะครับ แต่ก็จะมี ซึ่งราคาอาจจะมากน้อย นะครับ ถ้าเป็นเซียนห้างนะครับ เขาก็จะเจาะจงอีกเนื้ออีกแบบนึงอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้ว ท่านสมเด็จโตได้สร้างพระไว้จำนวนไม่ใช่น้อยนะครับ คาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าล้านองค์นะครับ ถ้า ห้าล้านองค์ก็ แสดงว่าของแท้ที่มีอยู่เนี่ยก็ พอที่นักสะสมจะสะสม นะ มาครอบครองได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามีไม่กี่องค์นะครับ ฉะนั้น ฉะนั้นลองศึกษาความเป็นมาตามหนังสือตามประวัตินะครับ ของตียมประวายบ้างนะครับ ของอาจารย์หลายๆท่านที่อยู่ตาม YouTube ก็มีนะครับ คือการที่เรารู้ไว้ศึกษาไว้หลายๆช่องทางหลายๆเล่มนะครับ ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับ เพราะว่าถ้าท่านมีความรู้น้อยศึกษาน้อย ท่านจะพลาดตรงที่โดนเขา ตีเก้นะครับ เพื่อ เอาของเราในราคาถูกนะครับ ท่านอาจจะเคยเจอมาแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าไม่อยาก เขาเรียกว่าภาษาพระเขาบอกตกควายนะครับ ก็ ต้องต้อง อย่าเป็นเซียนหูนะครับ อย่าเป็นเซียนหู ต้องศึกษาเยอะๆครับ เจอกันใหม่นะครับในองค์ใหม่ที่สวยๆนะครับ เดี๋ยวจะหามาให้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามนะครับ